ทุกครั้งที่ตีต้อง ให้หน้ารอกอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์สายอยู่ตรงกับคันเบ็ดแบบนี้ทุกครั้งนะครับผม หลังจากนั้นให้เปิดหน้ารอกนะครับ แล้วก็ทำการเหวี่ยง บางคนเหวี่ยงสองมือแบบนี้ บางคนถนัดมือเดียวนะครับ ส่วนตัวผมถนัดมือเดียวนะครับ เราก็จะตีมือเดียวนะครับ ถ้าตีสองมือผมจะตี ได้ทุเรศมากเลยนะครับผม กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลานะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ ตีรอกสปินเบื้องต้นนะครับ ผมสำหรับมือใหม่หัดตกจริง ๆนะครับ ผม อ่าอันนี้เป็น รอกและคันสปินนะครับที่ ได้รีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ผมอ่าปัจจัยในการตีนะครับ ก็ไม่มีอะไรไม่มากนะครับ ก็ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ คือนิ้วมือนะครับ คือนิ้วชี้นะครับ ผมหรือจะเป็นนิ้วกลางถ้าคนถนัดนะครับ ผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผม ต้องหมุนนะครับ ให้สายนะครับ ระนาบ ไปกับคันเบ็ดด้านบนนะครับ โดย ดูจากตัวเกียร์สายตรงนี้นะครับ ผมเป็นตัว ม้วนเก็บสายนะครับ ให้มันอยู่ตรงกับด้ามคันเบ็ดนะครับอ่าขั้นแรกแล้วก็ขั้นที่สองนะครับ ใช้ มือจับนะครับ คันเบ็ดแบบนี้นะครับ นิ้วชี้ไม่ต้องกำนะครับ ใช้นิ้วชี้เกี่ยวสายขึ้นมา ประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นให้เปิดหน้ารอกนะครับ ทุกครั้งที่ตีต้อง ให้หน้ารอกอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์สายอยู่ตรงกับคันเบ็ดแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมหลังจากนั้นให้เปิดหน้ารอกนะครับ แล้วก็ทำการเหวี่ยงบางคนเหวี่ยงสองมือแบบนี้ บางคนถนัดมือเดียวนะครับ ส่วนตัวผมถนัดมือเดียวนะครับ เราก็จะตีมือเดียวนะครับ ถ้าตีสองมือผมจะตี ได้ทุเรศมากเลยนะครับผมอ่ะวิธีการตีก็คือเหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยง เหวี่ยงปลายคันไปด้านหลังนะครับ ใช้เหยื่อนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ ผมในการเหวี่ยงนะครับ เอียงมือประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ ประมาณนี้เอียงข้อมือสี่สิบห้าองศา พร้อมกับ เหวี่ยงออกไป พร้อมกับปล่อยนิ้ว ปล่อยนิ้วมือนะครับ ให้สายวิ่งออกไปนะครับ แบบนี้ ปึ๊บแบบนี้นะครับอ่ะพอเหยื่อลงสู่ผิวน้ำแล้วให้ปิดหน้ารอกแบบนี้แล้วก็ เปลี่ยนถ้าคนถนัดมือขวาเหวี่ยงมือขวาก็จะเปลี่ยนมือจับมาเป็นมือนี้มือซ้ายแล้วก็ทำการหมุนหน้ารอกนะครับ อ่ะทำการหมุนหมุนแขนรอกนะครับผม นี่หมุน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 แบบนี้เลยนะครับผมอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับ การตีเหยื่อนะครับ ถ้าสมมติ หมุนเหยื่อมาจนสุด ปลายคัน หมุนเข้าต่อไม่ได้แล้วนะครับ เหยื่อสุด อยู่ที่ปลายคันแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดตัวปิดเปิดตัวล็อกหน้ารอกตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ มันจะบางตัวก็อยู่ข้างล่าง บางตัวก็อยู่ข้างบนนะครับ บางตัวก็อยู่ข้างหลังนะครับ ให้เราปลดแล้วก็ มันจะย้อนกลับได้ใช่ไหมครับ มันจะวิ่งได้อ่ะมันจะ มันจะหมุนกลับได้นะครับ นี่ นะถ้าเราไม่ ปิดล็อกตัวนี้ไว้นะครับ เวลา เวลาเราจะเกี่ยวเหยื่อ สมมติเราหันอ่าตัว ตัวเก็บสายหันมาตรงคันเบ็ดแล้ว เราเก็บ เอานิ้วเอานิ้วชี้เขี่ยขึ้นบนละ ถ้าเราไม่ ไม่ปิดตัวนี้นะครับ เนี่ย มันจะหมุนหมุน หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับทำให้การตีเหยื่อของเราลำบากขึ้นนะครับ หรือว่าอาจจะแบบผิดพลาดได้ในการตีเหยื่อนะครับ ให้เราล็อกตลอดทุกครั้งนะครับผม อ่าทำการเปิดหน้ารอกนะครับ แล้วก็เวียงออกไป แบบนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็หมุนนะครับผมนี่นี่คือเบื้องต้นนะครับผมใครไม่เข้าใจสามารถ ทักมาได้ที่ Facebook นะครับผมอ่า Facebook ผมจะทิ้งไว้ ใต้ล่าง คลิปนะครับผม ส่วนนะที่เป็นมือโปรแล้วนะครับผมเก่งแล้วนะครับ อยากจะเข้ามาคอมเมนต์เพื่อสอนหรือว่าเพื่อติชมก็ได้นะครับผมผมยินดียินดีรับนะครับ ยินดีรับข่าวสารใหม่ๆจากนานาที่เป็นมือโปรนะครับ เบื้องต้นที่ผมเรียนมาหรือว่าใช้ตีอยู่ทุกวันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ สเต็ปแบบนี้นะครับ ผมลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ